สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูทีมงานวางท่อครับ ทีมงานวางท่อจะฝีมือขนาดไหน นี่ <laughs> ทีมงานวางท่อ เทลีนเรียบร้อยครับ นี่ครับ เทลีนเรียบร้อย ฮะ โจ โจ ទៅណា អូ មែនบ่ ភ្លេចកន្សែងទេ เฮ้ย โจ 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 กระบะ ให้ตักทรายเมื่อกี้ สงสัยลืมตักทรายมา โอ้ ลืมตักทรายมาเมื่อกี้ นี่ครับ เริ่มวางหนึ่งท่อนแล้ว ตัวท่อนที่สอง อ้าว สับสน สับสน ตุ้ย กลับโซ่ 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 เออ กลับ อย่างนั้นแหละ นั่นแหละ ครับ ท่อนที่สอง เป็นท่ออัดแรงสามชั้นครับ มี มอก. เสริมใยเหล็ก นี่ครับ ทีมงานวางท่อ <laughs> ก็มีแต่พนักงานขับรถครับ ก็มีจารย์ดำ พนักงานขับรถเกรด นี่หนุ่มโจ พนักงานขับรถบดแฮม สั่นสะเทือน ทีมงานนี้ก็ช่วยกันทุกอย่างครับ นี่มาตรฐาน <laughs> พอดีดอบ <laughs> นี่ครับ ท่อนที่สาม ก็ยังอยู่กับเจ้า 320 GC Next Gen เหมือนเดิมครับ นี่จารย์ต๋องวางท่อแบบนิ่มๆ ทีมงานนี้มาตรฐานครับ สารพัดช่าง นี่ เอาเว้นช่องใส่ปูนน้อย สนิทเกิน
ไม่มีใครตรวจสอบ
ทีมงานวางท่อมาตรฐานโดยหนุ่มโจ อ๋อ วาง เออ รุนแตกเด้อ ตบตูดนิดนึง นี่ โอ้ ฝีมือจริง เบี้ยวบ่ นี่ครับ ท่อนสุดท้ายแล้วครับ นี่ ตรงดิ่ง ตรงดิ่ง ไหน ตรงไหม ฝีมือครับ ฝีมือ หนุ่มโจครับ ฝีมือครับ นี่ ตรงดิ่งเลยครับ นี่ ท่อนสุดท้ายแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ